แจ้งข่าวด่วนค่ะสำหรับการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทั้งคนเก่าคนใหม่นะคะคุณผู้ชม ข่าวด่วนจากกระทรวงการคลังแจ้งปฏิทินการประกาศผลรอบแรกชุดแรกออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม พี่น้องประชาชนท่านไหนที่ลงทะเบียนช่วงระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 กันยายน 2565 นี้ รู้ผลก่อนใคร ยื่นแก้ไขอย่างไร และที่สำคัญค่ะ รายเก่ารายใหม่รวมไปถึงผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือกรณีมอบอำนาจนะคะ ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ในครั้งนี้ประกาศผลรอบแรกและเป็นข่าวด่วนที่สุด 16 กันยายนนี้เกษตรกรประชาชนผ่านไม่ผ่านเช็คด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะสำหรับการลงทะเบียนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังคงได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนอย่างคึกคัก ในแต่ละหน่วยรับลงทะเบียนนะคะ รวมไปถึงผ่านทางเว็บไซต์ด้วยซึ่งล่าสุดค่ะบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ กระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะคะคุณผู้ชมว่าโครงการเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐน่ะจะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 19 ตุลาคม 2565 และจะมีการประกาศผลนะคะผ่านทางเว็บไซต์ของทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th ในทุกๆวันศุกร์ว่าพี่น้องประชาชนท่านไหนนะคะที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะแล้วก็ได้รับการแจ้งข้อมูลในการลงทะเบียนถูกต้องหรือว่าไม่ถูกต้อง ซึ่งกระทรวงการคลังนะคะ ได้กำหนดวันเวลาที่จะประกาศในส่วนของแต่ละช่วงของการลงทะเบียนแล้วนะคะ ว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่ต้องแก้ไขเอกสาร ท่านไหนที่สามารถผ่านแล้วก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ในเดือนมกราคม 2566 ซึ่งคุณผู้ชมนะคะที่อยู่ในส่วนของผู้ลงทะเบียนช่วงระหว่างวันที่ดังกล่าวก็สามารถตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th ได้ในทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ ซึ่งกำหนดระยะเวลาประกาศผลการลงทะเบียนดังนี้ค่ะ ในส่วนของคนที่ลงทะเบียนช่วงระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 กันยายน 2565 นี้นะคะ กระทรวงการคลังจะมีการประกาศในวันที่ 16 กันยายน 2565 ถือว่าเป็นชุดแรกนะคะคุณผู้ชมที่จะรู้ว่าตัวเองน่ะข้อมูลที่มีการส่งไปยังเจ้าหน้าที่นะคะ ข้อมูลถูกต้องไหมหรือว่าไม่ถูกต้องแต่ถ้าหากข้อมูลของท่านถูกต้องนะคะ ท่านรอตรวจสอบคุณสมบัติในลำดับต่อไปเลย เพราะว่าจะมีการประกาศในเดือนมกราคม 2566 แต่ถ้าใครไม่ถูกต้องนะคะ เมื่อเช็คเข้าไปแล้วนะคะ ข้อมูลไม่สมบูรณ์ก็สามารถแก้ไขข้อมูลให้แล้วเสร็จยังหน่วยลงทะเบียนที่ท่านไปลงทะเบียนนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ เอาละค่ะ พี่น้องประชาชนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนช่วงวันที่ 5 กันยายนถึง 8 กันยายนนี้ จะประกาศผลรอบแรกชุดแรกในวันที่ 16 กันยายน 2565 นะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ